พืชผักจะงอกงามต้องเริ่มจากดินดี ดินที่ดีและเหมาะสมในการปลูก เป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อผลผลิตเป็นอย่างมาก เกษตรกรยุคใหม่จึงต้องเรียนรู้การเตรียมดินให้สมบูรณ์ในสภาวะแตกต่างกัน
ครับอันแรกก็คือเขาต้องรู้จักเรื่องของ ลักษณะของดินของเขาก่อนว่าเป็นดินประเภทไหนนะครับถ้าสมมุติว่าเขาเป็นดินร่วนอยู่แล้วเนี่ยนะครับโดยทั่วไปดินร่วนก็จะมีอินทรีย์วัตถุมากหน่อยนะครับแต่การที่เรามีดินร่วนนะครับก็ไม่ได้หมายความว่า เรื่องของธาตุอาหารจะเพียงพอนะครับก็ต้องเข้าใจในเรื่องของการปรุงดินโดยการเพิ่มในเรื่องของอินทรีย์วัตถุหรือว่าแร่ธาตุอาหารไปด้วยแต่ถ้าเขาสมมุติว่าแปลงของเขาเป็น ดินทรายนะครับซึ่งนะครับมีธาตุอาหารน้อยนะครับความสามารถในการกักเก็บสารอาหารก็มีน้อยไปด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะนำไปสู่เรื่องของการปรับปรุงคุณภาพดินโดยการเติมอินทรีย์วัตถุให้มากขึ้นนะครับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ให้มากขึ้นนะครับการใช้จุลินทรีย์ให้มากขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งการเป็นดินเหนียวนะครับซึ่งโครงสร้างของดินเหนียวนั้นค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ น้ำและอากาศนะครับผ่านได้ยากนะครับตัวนี้ก็ต้องมาแก้เรื่องโครงสร้างโดยการปรับปรุงเพิ่มโพรงหรือว่าเพิ่มในตัวอินทรีย์วัตถุในดินเหนียวให้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้รากพืชสามารถที่จะชอนไชเข้าไปในตัวดินได้นะครับพืชก็จะสามารถที่จะหาอาหารได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้คือพื้นฐานของการปรับปรุงบำรุงดินเบื้องต้นครับผม
ความเป็นกรดเป็นด่าง หรือที่เรียกว่า pH เป็นตัวบ่งบอกความสามารถในการให้แร่ธาตุสารอาหาร ค่า pH ของดินที่เหมาะสมกับการเพาะปลูกจะอยู่ในช่วง 6.5 ถึง 7.5 ถ้าดินมีค่า pH น้อยกว่า 7 แสดงว่าดินนั้นเป็นดินกรด ถ้าดินมีค่า pH มากกว่า 7 แสดงว่าดินนั้นเป็นด่าง
ทุกวันนี้เรารู้จักแต่สูตรปุ๋ยต่างๆที่ส่งเสริมให้เกษตรกรทำแต่ว่าเกษตรกรไม่ทราบเลยว่าสูตรปุ๋ยที่เราทำไปเนี่ยนะครับมันมีค่าปุ๋ยมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับการฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับเราสอนให้เกษตรกรใช้ EC meter นะครับในการตรวจวัดนะครับค่าการนำไฟฟ้าซึ่งนะครับเป็นผลรวมนะครับของการนำกระแสไฟฟ้าจากตัวแร่ธาตุที่มีอยู่ในดินนะครับซึ่งถ้าหากเขาต้องการปรับปรุงนะบำรุงดินให้มีแร่ธาตุนะครับมากขึ้นเขาต้องพยายามเพิ่มปุ๋ยอินทรีย์ให้มากขึ้นนะครับซึ่งเกษตรกรก็จะสามารถ มีตัวกำหนดหรือตัวชี้วัดซึ่งเป็นตัวเลขขึ้นมานะครับก็สามารถว่าเขาปรับปรุงได้ไปถึงค่าไหนแล้วนะครับทั้งก่อนและหลังการปลูกอันนี้ก็จะทำให้เกษตรกรมีความแม่นยำมากขึ้นครับ
ปุ๋ยคืออาหารของพืช ปุ๋ยจะดีต้องมีอินทรีย์วัตถุและจุลินทรีย์ส่งเสริมการเจริญเติบโต การทำน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง การทำปุ๋ยน้ำชีวภาพ และการทำปุ๋ยอินทรีย์ 3 สิ่งที่เกษตรกรควรมีติดบ้าน ทำใช้เองได้ง่ายไม่ยุ่งยาก มีคุณประโยชน์ต่อการปลูกพืชปรุงดินเป็นอย่างยิ่ง
ที่ถามว่าดินที่ปรับปรุงได้ยากคือดินประเภทไหนคือดินที่มีการปนเปื้อนนะโดยเฉพาะโลหะหนักนะครับซึ่งมันจะผลต่อการใช้ในการเพาะปลูกพืชเกษตรอินทรีย์นะครับไอ้ตรงนี้ก็สำคัญเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นดินที่มันปะปนด้วย พวกสารพิษสารเคมีหรือว่าโลหะหนักแล้วก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาดินได้ยากขึ้นนะครับโดยทั่วไปนะครับเราก็พยายามให้เกษตรกรได้รู้จักดินในแปลงของตัวเองให้มากที่สุดเราพยายามปรับปรุงแล้วก็เรียนรู้ดินนะครับพยายามทำให้ดิน เหมาะสมกับพืชที่เขาปลูกให้มากที่สุดครับผม